ทุ่มเท
เอาดิเอาดิมึงตายกับกูตายมึงก็ต้องตายเอาดิ
เอาละฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับกับ Minecraft ใน UHC แต่ใบไม้โคตรจะ OP นะครับทุกคน ถ้าใครสงสัยว่าใบไม้ OP ยังไงทุกคนดูนี่นะครับ นั่นแหละฮะ border จะอยู่ที่500คูณ500นะครับ ผ่านไป 10 นาทีนะครับ เดี๋ยว border จะเริ่มบีบมาที่00โอเคทุกคน 3 2 1 เริ่ม เป็นไงอิชิกามิสุดท้ายแกก็หนี UHC ไม่ได้อยู่ดี
ทีมกันไอ้เมื่อกี้
แล้วคือผมมาเกิด swampland อะไรตอนนี้วะเนี่ย แทนที่จะเวลาเล่น UHC จะเกิด swampland มา UHC ใบไม้ OP มาเกิด swampland เฉยเลย ทุกคนฮะอย่าลืมนะว่าเลือดจะไม่รีแป๊บนึงลืมปรับแป๊บนึงปรับก่อน
ไม่มีแอปเปิล drop อ่ะ
กูเสียเวลามากสุดตัวบริหารของเนี่ย
ใช่จริงจริงต้องมานั่งโยนของนะเอ้ยเดี๋ยวเราจะหาแอปเปิลยังไงเราจะหาแอปเปิลยังไงในเมื่อใบไม้มันไอ้นี่ใบไม้มันไม่ drop แอปเปิลแล้วต้องหาหมู่บ้าน NPC อะไรแบบเนี้ย
เออน้องแม่งได้ฆ่ากันตายเนี่ย
ไม่เคยเจอหมู่บ้าน
ไม่งั้นเลือดไม่รีแน่นอนแล้วคือต้องนั่งไล่หาของนั่นแหละเสียเวลาสุดละ
อันนึงนะของมันจะเต็มตัวจริง
มีอะไรบ้าง
ของเต็มตัวจริงเอ้ย อยากจะบอกว่า PVP เปิดเลยนะจ๊ะตีกันได้เลย
ฮะใจเย็นดิ กูได้
<laughs> เปิดจริงๆไม่มันจะเจอกันที่ไหนที่อยู่ห่างกันตั้งไกลตั้งเยอะโอกาสเจอกันน้อยมากเอ้ยแต่เวอร์ชันนี้ไม่มี netherite นี่ว่ะ
มี
มี
มีเอามี
จะ drop ต้นคลิปได้ไง
มี netherite drop ด้วยเหรอ
ต้นคลิปยังไม่เห็นเหรอ
จริงเหรอเอาเหรอ
มีด้วยเหรอ
เอาเขาขุดแล้วเขามี netherite ออกมาเหรอจำไม่ได้คนตัดต่อย้อนคลิปให้ดูหน่อยนะถ้าไม่ขี้เกียจตัดอะ border บีบนะจ๊ะ border บีบนะจ๊ะ
พี่เทนอยู่ biome นี้ใช่ไหมไอ้เนี้ย สวาน่า
ฮะไม่พี่ไม่ได้อยู่
เสียงแบบนี้ไอเทนตอแหลแน่นอน
อยู่อะไรพี่ไม่เกี่ยว
ใช่แน่ ไอเทนพูดแบบนี้ใช่แน่นอนใช่เลยอ่ะ
ใช่เลย
ประมาณนี้เลย
2 hours later.
ผมจะบอกทุกคนก็ full diamond กันหมดนะเราทุกคนจะกลัวกันทำไม
ไม่ได้ full diamond เลยกู full netherite
เย้ จริงเหรอ
ตายไปเฮ้ยซอมบี้
ซอมบี้
พี่โดน full netherite จริงเหรอ
เชื่อป่ะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
แม่นอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
ผมอยู่ในใจเธอเสมอ
What the fuck ไอ้
อาเต้อาเต้ไออาเต้มึงโดนกูแน่โอ้ยซอมบี้
อะไรก็ได้อย่ามา
เฮ้ยแอร์อันนี้แอปเปิลทองทุกคนไปแอปเปิลทอง enchant เหรอแอปเปิลทอง enchant
เลย
ทุกคนครับ ทุกคนครับผมจะรีเรื่องให้ทุกคนนะครับ
ใครยิงกูเนี่ยใครยิงกู
ประชาธิปไตยครับทุกคนครับทุกคนจะต้องการรีเลือดไหมครับ
ไม่
โอเคทุกคนต้องการทุกคนต้องการทุกคนต้องการอาร์ตี้
กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
ทุกคนต้องการรีเลือด เรียบร้อยทุกคนต้องการทุกคนรีเลือดเรียบร้อยแล้วนะฮะ อะไม่นะ
หรือเปล่าไม่หรอโอเค
โอเค
โอ้ยสเกล
เดี๋ยว กูลองทำวิทยาศาสตร์ดู
สตีฟบิดกายสวัสดีจ้าตัวเธอ
ไปแล้วไปอยู่แล้วไปแล้ว
<laughs>
เหี้ยมันจะเจอหลายคนมากเลยแล้วผมก็รีบกระโดดลงวาว
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
โดยการที่ไม่
ตอนนี้เลือดไม่รีแล้วนะจ๊ะ
งงอ่ะ
ว่าแถวนี้ยัง
เลือดไม่รี
อย่า
อันตราย
นะสตีฟบิดกายเลือดไม่รีเลือดไม่โอ้ยเฮ้ยมันดับไฟเอสเปกสตีฟบิดกายดับไฟเอสเปก
มา อย่ามาอย่ามาอย่ามา
ก็มันพูดอยู่ดาบไฟเอฟเฟก
บอกแล้วไง
เอาเหรอเอาเหรอไม่ได้ฟังใครเลยตีบิดกายไปไหนแล้วตีบิดกายไปไหนแล้วอะ
โอ้ยต้องตกอีก ไปไกลแล้ว
ไรวะอุตส่าห์เจอลุงยีซุ่มโจมตีดีกว่าเฮ้ยแต่สตีฟบิดกายโดนเขาตีไปก็เจ็บมากกว่าเขาเองเขาโดนตีทีเดียวลดครึ่งหัวใจตีบิดกายโดนตีหายไปเยอะมากเอาอาร์ตี้เอาอาร์ตี้หัวใจทองคำหมดแล้วเหรออาร์ตี้
อ่างยังหมดไอ้เอ้หมดแล้ว
โอ้โห
ไปเลยน้องหมาเฮ้ยมึงฆ่าหมากูเหรอ
ไม่ต้องหมา
เอาแล้วเอาแล้วเอาจบแล้วผมอุตส่าห์จะฆ่าติ้วบิดกาย
อะไรวะ
ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย
ไดมอนด์เหรอ
เอา
อาร์ตี้
อะไร
ใคร
พี่เจอเมื่อกี้ใคร
ใคร
เจออะไร
ไม่ เจอไอ้ของแม่มดใครเจอนะตอนนั้นใครเจอแม่มดนะ
นี่ไอแมน
หนี border เนี่ย
อาร์ตี้สวัสดีอาร์ตี้
กูไปแล้วกูไม่อยู่แถว
ไม่ตายซะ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 
โอ้ยหมากัดแรงมาก
ไม่ตายซะไม่ตายซะ
แป๊บนึงนะ
เย้
อาร์ตี้
เอ้ยมันจะตีหมา
ไอ้ เอ้ย
หมาตายหมาตายให้หมด
ไอ
พี่กำลังจะบอกอาร์ตี้ว่าอาร์ตี้มึงอย่าเพิ่งเข้าเดี๋ยวกูไปด้วย
แมนตีหมา
ไปแล้วจ้าเลือดโลมาก ไม่ใช่อะไรกลัวพิมพ์อยู่แล้วมีคนมาตี ชิต
อะไร มึงตะโกนให้กูตกใจอะแมน
ไม่ได้ตะโกนให้ตกใจดูนั่นดิดูคนนั้นดิ
คนนั้นคนไหนไอ้กูรู้นะ
กูแน่เลย
คนเนี้ย
แมนถ้าเป็นกูกูโกรธนะ
ก็แบบว่าคนน่ารักน่ารักคนหนึ่งอ่ะ
ไอคนหนึ่งเราไม่ได้พูดถึงเลยอ่ะ
อิชิกามิอะไปไหนอะ
<laughs> เงียบกริบเลยคนนี้
เยี่ยมมากอ่ะแล้ว
ไม่พูดอะไรเลยอะ ไอ้เหี้ยละของกูก็ไม่ครบเซตเนี่ย
อุ้ย
เขาตกมาจากความสูง200 กว่า
ไอ้บอร์เดอร์เฮ้ยภูเขาไอ้
เอาไม่ตายด้วยเอาหรือตายไม่ตายวะ เขา
ไอ้แมน
แป๊บนึงนะ
ตกมาจาก
อะไรเหรอพี่
บอกแล้วไงว่ากูมีปืน
เฮ้ยแป๊บนึงกูลงจากภูเขาไม่ได้
แล้วคือ
พี่แชนเดอร์แมน warp เหรอ
โอ้
ได้ยินเสียง warp
เขาตกลงน้ำอ่ะ
อ๋อฝนตกไง
เฮ้ยแป๊บนึงกูลงไม่ได้
อุ้ย
เฮ้ยไอแมนไหวเปล่า
คืออะไรวะ
ไหวเปล่าไอแมน
เขาตกมาจากความสูง200กว่าบล็อก
ไอแมนเราเป็นเพื่อนกันนี่เป็นไรเปล่า
ผมขอไม่เป็นเพื่อนชั่วคราว
ขอไปเป็นเพื่อนชั่วคราวด้วย
อะไรอ่ะ
โอ้กูเสียใจเลยนะฆ่าทิ้งแม่งเลย
โอ้โห
อย่าปล่อยดีพี่
อ๋อ
ทำไมหรอไอแมนเป็นเพื่อนเราเลยนะเว้ย
อย่าปล่อย
อ๋อก็ได้ก็ได้
ตอนนี้มาจากข้างล่างเห็นปะ เห็น
เฮ้ยไอแมนเขามั่นใจ
โอเคได้โอเค โอเคได้ของ
อืมน่าสนใจ
ตอนนี้รอดเหรอ
พยายามตั้งสติตัวเอง กูตายแน่เลย กูตายแน่เลย แป๊บนึงนะ ไอแมนอย่าพึ่งแมนอย่าพึ่งไอแมนอย่าพึ่งแมน แมนอย่าพึ่ง แมน บอกอย่า
แต่ไปดูไอแมนหน่อย
คุยกันได้นะ
ไม่ดีไม่ค่อยโดดเลย นี่นอกโลกแล้ว
แมนเราคุยกันได้อย่าพึ่ง
ตีกันอยู่อะ ไอแมงมีแมงมุม
แมนมันไล่
เข้ามาด้วยตัวหนึ่ง
ว่ามันเริ่มแปลกๆแล้ววะทำไมกูตีไม่ค่อย
เนี่ย
ตอนเนี้ยไอแมนมันไล่ผมเว้ย
อ่ะใช่เหรอ
ไม่จริง
เอ้า ไอแมนตีกับพีพี เย้
ผมยังไม่ทองไอชาร์จไงพี่
กูไม่ตกใจไดมอนด์ดิกู
โอ้โหคนนี้เขาก็พยายามเนาะต่อไปเนาะ
เออ
ตายเถอะตายเถอะ
เอ้ย
แมนติด border ตายเถอะ
creeper ระเบิด
แมนติด border ตายเถอะ แมน
ไม่ได้
ปล่อยกูเถอะ
ไม่ปล่อย
แมนปล่อยกูเถอะปล่อยกูเถอะ
ไม่ปล่อยอุตส่าห์ทุ่มเท
เอาดิเอาดิเอาดิมึงตายกับกูตายมึงก็ต้องตายเอาดิไอ้กูตายกูตายมึงก็ต้องตายเอาดิ
มาดิ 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 เอาดีชิกามิเออมาดิมาดิ
ไม่ นี่ชุดเกาะก็ดีเว้ย
โอ้
ไอ้ไอ้ไอ้ไอเทนมันตีอะแค่ไป spectator มันดิ
ไม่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 ดีละดีละ
เออ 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 เออ
ไอ้นี่เหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยม
เออ เออ เออ
นี่กับมีแพ้ตั้งนานแล้วเว้ย
โอ้สิงซอมบี้ละ สิงซอมบี้ละ
โอ้โหซอมบี้
ชนะแล้วเว้ยโอ้โห โอเคนะครับทุกคนก็คลิปนี้ผมเป็นผู้ชนะไปนะครับทุกคนซึ่งแบบ ขนาดคนมีก่อนที่แรกยังสู้ผมไม่ได้นะผมพอดีผมแอปทองอีช้าโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ช่องทุกคนที่มาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้ description นี้ครับโอเคทุกคนทำไมทุกคนหลายรอบจังวะโอเคสำหรับคลิปนี้ก่อน